มาอยู่กันต่อนะคะกับช่วงที่ 2 ของรายการค่ะคุณผู้ชมวันนี้สนทนากับท่านอาจารย์ธิดานะคะในหัวข้อปฏิกิริยาของรัฐต่อกลุ่มนักศึกษานั่นเองค่ะเมื่อสักครู่นะคะก็ได้ไปฟังมุมมองของเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายความมั่นคงหลายต่อหลายท่านแล้วนะคะก็ได้เห็นวิธีคิดค่ะว่าคิดอ่านแล้วก็มองต่อสถานการณ์แล้วก็นักศึกษากลุ่มนี้กันอย่างไร มาที่ แปะนะ <laughs> ท่านอาจารย์คะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะก็มีอำนาจมากที่สุดพูดอะไรก็จะเป็นไปตามทิศทางนั้นเช่นก่อนหน้านี้เถียงกันเรื่องคาสิโนอยู่ตั้งนานนายกพูดคำเดียวหยุดเงียบทุกอย่างเลยนะคะ
อ้าวก็นี่ไงแบบเนี้ยนะ
<laughs>
ก็ เพราะนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมลองคงจะได้ดูข่าวมาแล้วส่วนหนึ่งหรือท่านที่ยังไม่ได้ดูก็ดูอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าก็นี่ก็คือแนวคิดนะทัศนะ ของพลเอกประยุทธ์ต่อการเคลื่อนไหวของนักศึกษา
ค่ะ
เจ้าตัวเองพูดเองลองฟังดูค่ะ
ค่ะ ลองไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
ไม่ได้ไปละเมิดอะไรใคร เว้นแต่คนที่ไม่ปฏิบัติตามกติกาที่ผมต้องจำเป็นต้องใช้เท่านั้นเอง นะ ผมถามให้ผมทำยังไงเอามาแห่แหนชื่นชมหรือไง ฮะ ผมต้องขอบคุณนะที่ศึกษาองค์กร ไม่ได้มีแค่14คน ทั้งประเทศมีเท่าไหร่แล้วเขาร่วมมือกับผมแค่ไหนคุณไปดูที่คนดีๆเขานักศึกษาผมไปไหนมาไหนเขาก็มาชื่นชม ขอให้ผมทำให้เขา นะเด็กนักเรียนประถมมัธยม มหาวิทยาลัยเขาก็ไปเจอไอ้ส่วนดีๆเขาเยอะไป มาลุงดูหนูด้วยนะคะดูการศึกษาให้หนูด้วยดูอนาคตให้หนูด้วยดูเรื่องอาชีพรายได้ก็ปรับทุกอันให้เขาอยู่แต่ผู้นี้จะเอาประชาธิปไตยอย่างเดียวเลือกตั้งก็ไปเลือกนั่นเดี๋ยวเขาก็เลือก นะตอนนี้รัฐธรรมนูญผมผิดตรงไหนไหมผมทำอะไรผิดรัฐธรรมนูญยังเนี่ย รู้ไหมเนี่ยรัฐธรรมนูญเขียนว่าไงรู้ยังไม่รู้อีก อย่างนี้มันจะไปกันเจอไปวะเนี่ย รัฐธรรมนูญ ชั่วคราวเขียนว่าไง ประเทศจะไปสู่การเป็นประชาธิปไตยก็เมื่อมีการมีรัฐธรรมนูญ เสร็จมาตอนนี้เสร็จหรือยัง ยัง ผ่านหรือไม่ผ่านสวชยังไม่รู้เมื่อผ่านสวชแล้วรัฐธรรมนูญเขียนว่าไงต้องไปทำประชามติใช่ไหมตอนนี้อยากทำใช่ไหมก็ไปทำ พอแก้ให้บอกว่าผมต้องการสืบทอดอำนาจใช่ไหมใช่ไหมเขียนงี้ใช่ไหม ก็ถ้าท่านอยากให้ท่านก็ผ่านประชามติมาว่ากระทูลเกล้าลงมาก็ ตอนนี้ท่านบอกต้องประชามติประชาชนต้องมีส่วนก็ทำไปสิ ทำไปมันก็ยื่นอีก3 เดือน3 เดือนผมเป็นคนยื่นเหรอผมเป็นคนยื่นอยากอยู่เหรอ กฎ
นักศึกษาเนี่ยนะคะจะให้ทำยังไงให้แห่แหนมาชื่นชมหรือยังไงแล้วก็ขอบคุณนักศึกษาดีๆเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะคะประถมมัธยมมหาลัยเจอผมมาขอลุงดูการศึกษาดูอนาคตให้พวกหนูด้วย
คือนั่นนะท่านพูดอย่างนั้นท่านก็พูดได้แต่มันมีประเด็นปัญหาทางกฎหมายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าผมผิดรัฐธรรมนูญตรงไหน
ค่ะ
ก็ลองไปติดตามดูที่คุณวัฒนาเมืองสุขพูด เพราะว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราวฉบับนี้ก็บอกว่า ประเทศนี้ปกครองด้วยการเมืองในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
ซึ่งคุณวัฒนาแกบอกงั้นก็ไปเปลี่ยนรัฐธรรมนูญชั่วคราวนี้สิ
แก้ซะ
บอกว่าไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบเผด็จการมันจะได้ไม่ขัดแย้งกันเพราะ
ค่ะ
มาตรา2มาตรา3เนี่ย
ค่ะ
เขียนเอาไว้อย่างหนึ่งแต่ว่าพอไปมาตรา44ไปอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คำถามว่าแล้วใครใหญ่กว่าใคร
ค่ะ
นะคุณเขียนรัฐธรรมนูญที่ขัดแย้งคืออันนี้มันเป็นรายละเอียดในมาตรา
ค่ะ
44นะเมื่อลงว่ามาตรา44เพราะนั้นประกาศกฎอัยการศึกอะไรก็มาใส่ไว้ในนี้
ค่ะ
แล้วสิ่งที่มันเขียนในมาตรา44ที่เป็นลูกๆเนี่ยที่ท่านบอกว่าท่านทำตามเนี่ยนะมันไม่ใช่การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพราะนั้นถ้าท่านบอกว่าท่านไม่ได้ผิดรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะท่านผิดเพราะมันมาตรา2มาตรา3มันเขียนชัดเจนไม่มีลูกย่อยไม่มีอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคุณวัฒนาแกก็เลยแนะนำด้วยความหวังดีว่าอย่ากันนั้นเลยก็อย่าไปเขียนอย่างนั้นสิ
ค่ะ
นะอย่าไปเขียนว่านี่เป็น ประเทศที่มีการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะเพราะว่ามันขัดและแย้งกันนะกับสิ่งที่ทำเพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วนอกจากนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คำว่าการยกย่องเหมือนที่เราคุยกันเนี่ยว่ารัฐธรรมนูญผมทำผิดรัฐธรรมนูญตรงไหน
ค่ะ
มันผิดอยู่แล้ว ผิดมาตรา2มาตรา 3นะมันชัดเจนว่ามันผิดอยู่แล้ว
อืม ที่ถามนักข่าวว่าอ่านยังรัฐธรรมนูญว่าไงรัฐธรรมนูญชั่วคราวว่าไง
นะ ก็นี่ไงท่านอ่านหรือยังอ่ะอ่านมาตราต้นๆในก่อนจะไปถึงมาตรา44อ่ะ
<laughs> อ่านหรือยัง ตัวท่านเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่ได้อ่าน
นะ ไม่ใช่แล้วคุณวิษณุจำให้ท่านท่องแต่44 46 48แต่ไอ้1 2 3 4นะไม่ได้ให้ดู นะเพราะนั้นของเราเนี่ยมันไล่1 2 3 4นะว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่
ค่ะ
เรื่องของอาณาจักรนี้ประเทศนี้เป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวกันแบ่งแยกไม่ได้มีการเมืองการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยอำนาจเป็นของประชาชนมีสิทธิเสรีภาพอะไรคือมันเขียนไปตามธรรมเนียม
ค่ะ
ของการเขียนรัฐธรรมนูญน่ะ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีรัฐธรรมนูญในถ้าในระบอบเผด็จการจริงๆเนี่ยในยุคก่อนเนี่ยของจอมพลสฤษดิ์ เขาตั้งเป็นเขาไม่เรียกรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เขาเรียกว่าธรรมนูญการเมืองชั่วคราวธรรมนูญชั่วคราว
อืม อืม
เพราะนั้นก็มิฉะนั้นก็ออกมาเป็นระเบียบเลยก็เป็นรัฐาธิปัตย์สักอย่างนะ
ไม่ต้องมีรัฐธรรมนูญชั่วคราวก็ได้นะคะ
ทีนี้พอไปเขียนเป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราวก็เลยต้องเขียนตามแบบฉบับ แล้วแบบฉบับแบบไหนก็ต้องแบบฉบับของรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ ประชาธิปไตย
แต่ว่าดันไปใส่ไอ้มาตราอื่น
ค่ะ
อย่างของ จอมพลสฤษดิ์มันก็เป็นธรรมนูญการปกครองชั่วคราวนะ
ค่ะ
ธรรมนูญการปกครองชั่วคราวเพราะว่าถ้าเขียนเป็นรัฐธรรมนูญแล้วไม่ได้
ยึดตามหลักการของรัฐธรรมนูญ
มันไม่ได้ มันก็ต้องไล่มาเหมือนกับของคนอื่นเหมือนกับรัฐธรรมนูญทั่วไป
ค่ะ
คือทำจำลองอ่ะ แต่ว่าในนั้นมีในนี้มันมีความขัดแย้ง
ค่ะ
แล้วคำถามว่าแล้วใครเขียนเนี่ย
ก็ท่านเขียนกันเอง
ใครเขียนเนี่ยก็เนติบริกรของท่านเนี่ยแหละเขียนแต่ว่าเวลาเขียนออกมาเขาถามว่าเป็นของใครก็เป็นของคสช.
เขียนให้ ค่ะ
มันก็เป็นรัฐธรรมนูญของคสช.เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะบอกว่าเฮ้ยผมทำอะไรผมผิดรัฐธรรมนูญ คนเขาก็พูดอยู่ในใจเขาอาจจะไม่พูดออกมาดังๆอ่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าแล้วใครเขียนน่ะ
อืม
นะก็บอกเหมือนกับเราเหมือนอาจารย์เขียนในสักอย่างนะบอกนี่ดูสิ ฉันทำตามนี้หมดทุกอย่างแล้วฉันทำผิดตรงไหนอ้าวก็ฉันเขียนเองอ่ะนี่ไงเพราะฉะนั้น
อ่ะ นึกในใจเขียนเอง
การที่เนติบริกรของท่าน
ค่ะ
คือคุณวิษณุเนี่ยมาชี้นำ
ค่ะ
ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกฎหมาย
อืม
แล้วหลายท่านก็เลยต้องเดินตามนี้ไม่ว่าจะเป็น พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ก็ต้องเดินตามเพื่อที่จะยึดอ้างว่ายึดกฎหมายเป็นหลัก แต่ว่าของคุณวิษณุที่เมื่อวานอาจารย์หัวเราะตกเก้าอี้เหมือนกันน่ะ
ค่ะ
ที่แกบอกว่ามันต้องไปตาม ขนบธรรมเนียม เพราะ
ประเพณี
ประเพณีหมายความว่าเอามาตรา5มาอ้าง
ค่ะ
มาตรา5ก็มาอ้างว่าถ้ามันไม่มี ในรัฐธรรมนูญก็ให้เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรก็กลายเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของการทำรัฐประหารแล้วมี ประกาศกฎอัยการศึก แล้วมันตลกไหมล่ะ
ประเพณีของการทำรัฐประหาร
มันตลกไหมล่ะ ถามว่าประเพณีแบบนี้เนี่ยนะ คุณวิษณุไม่รู้สึกกระดากหรอก ไม่รู้สึกกระดากหรอกเพราะว่าคุณวิษณุว่าเป็นเนติบริกร แล้วคณะของคุณวิษณุก็ทำมาแบบนี้ตลอด
ที่คอยให้บริการเรื่องนี้อยู่
แต่ว่าคนอื่นเนี่ย มันรู้สึกว่ามันตลกตกเก้าอี้เลย
ค่ะ
นะอาจารย์ว่านะพอดีคาเฟ่ก็คงปิดไปแล้วมั้งปกติเขามีอะไรพระรามเก้า
พระรามเก้า
นะ ปกติเขามีอย่างนี้เขาเรียกว่าตลกร้ายทางการเมืองเลย
อ๋อ
เข้าข่ายตลกก็คืออ้างมาตรา5ความจริงไม่ต้องอ้างเรา นะ ไม่ต้องอ้างรัฐธรรมนูญแต่ว่าจะทำให้มันดูดี
อยากให้ดูมีหลักการ
บอกรู้เปล่านี่ใครใหญ่พูดอย่างนี้ตรงๆเลยก็ได้
แค่นั้นน่ะ
ตอนรู้เปล่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการทำรัฐประหารไม่ต้องไปอ้างรัฐธรรมนูญหรอก
อืม ค่ะ
นะเป็นการยึดอำนาจ เพราะฉะนั้นผู้มีอำนาจรัฐาธิปัตย์จะทำอะไรก็ได้พูดแบบนี้ตรงๆไปเลยจบเรื่อง อย่าไปพูดอ้างรัฐธรรมนูญแล้วอ้างมาตรา5พออ้างมาตรา5แล้วมาตรา5อ้างว่าอะไรอ้างก็อ้างรัฐประหาร ที่เคยทำมา
ค่ะ
ไปนู่นเลยนะอาจารย์ว่านะอย่าไปใช้บริการ
มันน่าสลดใจนะ
แบบนั้นเลย เอาตรงๆแบบที่คุณประยุทธ์ท่วงทำนองจะพูดอ่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณประยุทธ์พูดเองนะอาจจะดูไม่ตลกเท่ากับที่ไปเอาแบบ
คุณวิษณุ
ของอาจารย์วิษณุ เพราะคุณวิษณุเนี่ย แกไม่รู้จะอ้างอะไรแกเป็นนักกฎหมายแกก็ต้องอ้างไปเรื่อยไปอ้างมาตรา5มันก็พอๆกับพวกอยากได้นายกพระราชทาน
อ้างกฎหมายพยายาม อืม
แล้วอ้างมาตรา
ค่ะ
7นะจนกระทั่งในหลวงพระองค์ท่านบอกไม่ได้ นะแล้วอันนี้ก็เหมือนกันไม่รู้จะไปทางไหนก็เลยอ้างมาตรา5ว่า ธรรมเนียมในการทำรัฐประหารแล้วก็จะมันก็จะเป็นแบบนี้โอ้ยอย่าอ้างซะเลยอ้างว่านี่อยู่ในระหว่างรัฐประหารคสช.มีอำนาจรัฐาธิปัตย์ที่จะทำอะไรก็ได้
ค่ะ
แล้วแต่คสช.จะเห็นควร
อา
ก็พูดไปตรงๆอ่ะ
มันจะดีเสียกว่า
หมดเรื่อง
ค่ะ
เข้าใจง่ายชัดเจนและไม่ตลกด้วย นะอาจารย์
ค่ะ
ขำมากเลยว่าทำไมคุณวิษณุพูดอย่างนี้เพราะว่าปกติอาจารย์วิษณุดูเครดิตดีกว่าอาจารย์ปื๊ดเรานะ แต่พออาจารย์วิษณุพูดอย่างนี้อาจารย์ก็บอกตลกตกเก้าอี้จริงๆเลย
ช่วงนี้ ค่ะ
นะเพราะนั้นก็เลยยืนยันว่าไม่มีความผิดอะไร อันนี้เมื่อกี้ที่เราพูดในจุดยืนของสมช.
ค่ะ
ทีนี้จุดยืนของเนติวิทยากรก็คือให้อ้างกฎหมาย ไม่รู้จะไปอ้างมาตราไหนก็อ้างมาตรา 5พอมาท่านนายกเขาบอกแล้วผมผิดรัฐธรรมนูญตรงไหน
ค่ะ ไม่ผิดเลยกฎหมายเนี่ย
เพราะว่าคุณวิษณุท่านได้บอกแล้วว่าทำไปตามมาตรา
ค่ะ
5นะแต่ว่ามาตรา5เนี่ยท่านได้ฟังให้ครบกันแล้วกันเพราะว่ามันตลกมาก
ค่ะ
ถ้าท่านนายกพูดเองซะน่าจะดีกว่า
อืม
น่าจะดีกว่า
ค่ะ
นะทีนี้ มาดูอีกคนนึงใช่ไหมเอาคนสุดท้ายนะคุณสรรเสริญ
คุณสรรเสริญเมื่อสักครู่นี้ได้พูดถึงไป
นิดหน่อยแล้วใช่ไหม
จำนวนหนึ่งแล้วค่ะ
อ้างว่ากลุ่มการเมืองเก่าเคลื่อนไหว
ใช่ค่ะ
ป่วนเมื่อกี้เราพูด คุณไก่อู
ใช่คนเดียวกันนะคะพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิด
นะฮะ ลืมไปอ๋อวินไทย
อา
อาจารย์จะหมายถึงวินไทยอีกคนหนึ่งนะฮะ
อา ต้องเป็นเอกสารด้วยอาจารย์
พลเอกวินไทยก็พูดคล้ายๆกันนะฮะ
ค่ะ
ก็พูดคล้ายๆกันว่าในทำนองเดียวกันก็คือประมาณว่ามีกลุ่มการเมืองเคลื่อนไหวไม่รู้ทำไมเหตุผลอะไรที่ไม่ประกันตัวอะไรประมาณนั้น
อืม
นะฮะ แล้วก็
ค่ะ
คุณไก่อูนี่พูด ว่ายืนยันรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่มีปัญหากับใคร ไม่มีปัญหากับนักศึกษาหรือกลุ่มใดๆถ้าใครทำผิดกฎหมายก็ต้องให้กฎหมายดำเนินการไปนี่มาสไตล์เดียวกัน
อ้างอย่าง สไตล์เดียวกันเลยนะคะ
เพราะทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
ค่ะ
จะเป็นทหารตำรวจพลเรือนหรือนักศึกษาก็ไม่มีข้ออ้างทั้งนั้นคำถามว่ากฎหมายฉบับไหน
อืม
กฎหมายของใคร
ค่ะ
ใครเขียน
<chuckles> สำคัญตรงนี้นะคะ
นะ แล้วใช้ในเวลาไหนแล้วใช้กับใคร
อืม
นะมันไม่ใช่พอประกาศถ้าเช่นนั้นนะใครก็ประกาศได้ ว่าเป็นกฎหมาย
อืม
นะแล้วก็คนบังคับคนอื่น กฎหมายเนี่ยในการใช้บังคับเนี่ย มันก็มีกฎของมันเหมือนกันนะ ว่าคุณจะใช้บังคับได้เนี่ยมันต้องมีความชอบธรรม
อืม
กฎหมายที่ไม่มีความชอบธรรม
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยเนี่ยคุณบังคับไม่ได้หรอก
อืม
ไม่ต้องกฎหมายเลยเอากฎในบ้าน
ค่ะ
สมมติภรรยา ออกกฎกับสามีที่มันเครซี่มากอะ
ค่ะ
นะ
มีตัวอย่างไหมคะ
ก็คือ
<chuckles>
<laughs> เช่นหมายความว่าคุณจะต้องอยู่กับบ้านกับไปทำงานเสร็จแล้วจะต้อง อยู่ที่บ้านตลอดเวลาไปไหนไม่ได้อะไรอะไรต่างๆเหล่านี้คล้ายๆว่าต่อไปนี้ภรรยาประกาศกฎอัยการศึก
ค่ะ
นะห้ามออกนอกบ้านนะต้องกลับมาต้องอยู่นะห้ามส่งเสียงเถียงเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีสิทธิเสรีภาพในการเถียงเพราะว่าภรรยากำลังจะเขียนกติกาใหม่ทั้งหมดถามว่าแล้วสามีว่าไง
ไม่ยอมนะ
<laughs> หรือกระทั่งลูกนะ คือภรรยาอยากจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่
ค่ะ
นะเป็นกติกาภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามีในช่วงที่กำลังเขียนอยู่ห้ามพูด
ค่ะ
ห้ามเถียง
ค่ะ
สมมติ ในบ้านของท่านน่ะนะมีใครสักคนเนี่ยอยากจะคิดยึดอำนาจ
ค่ะ อือฮึ
แล้วเขียนกติกาใหม่
โอ้
คำถามก็คือถ้ากติกาที่เขียนมีความชอบธรรมสามีฟังแล้ว
รับได้
มีเหตุผลใช่ไหมฮะมันก็บังคับได้ลูกก็เหมือนกันมีเหตุผลก็บังคับได้แล้วไม่รู้เลยฉันกำลังเขียนอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ตอนนี้พูดไม่ได้ส่งเสียงก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะให้เงียบๆอย่างเดียวไปไหนก็ไม่ได้ห้ามพูดห้ามทำอะไรทั้งสิ้นนี่คือกฎอัยการศึกในบ้าน
ค่ะ แหม โอ้ พอยกตัวอย่างในบ้านหนูว่าหลายๆคนเนี่ยรู้ถึงความอึดอัด
เข้าใจ นี่แหละก็คือ ปัญญาชนไทย ก็ปกติผมต้องพูดอะนะถึงแม้ผมจะไม่ชอบรัฐบาลเก่า
ค่ะ
แต่ว่าพวกท่านมาแล้วท่านเล่นบังคับอย่างนี้นะแล้ว
ก็ไม่โอเคนะ
ผมก็ไม่ใช่ก็เป็นแบบนี้นะฮะเพราะนั้นนี่คือมุมของฝ่ายรัฐในคำพูด
อา ก็เลยมาเรียกร้องกัน ค่ะ
แต่เราดูการปฏิบัติ มันมีเรื่องสองเรื่องที่อาจารย์ธิดารู้สึกว่า มันเป็นการแสดงออกที่ไม่ดีเลย อันนี้พูดคุณพูดก็ยังพูดได้นะ
ค่ะ
สิ่งที่แสดงออกสองเรื่องก็คือการที่มีประชาชนในจังหวัดเลยออกมาต่อต้าน
อืม
นักศึกษา
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งก็คือว่ามี
กลุ่ม
กลุ่มอาชีวะ
อาชีวะช่วยชาติ
ใช่ตั้งชื่อว่าอาชีวะช่วยชาติ นี่มันหนังม้วนเก่านะ
โอ้โฮ
หนังม้วนเก่ายุค 14 ตุลา
ค่ะ
นะฮะ
ในเพจนะคะถ้ามีรูป